ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้พบกับ AN Channel วันนี้เอ็นจะมาพาทุกคนมาหาเงินพวกนี้เลยทุกคนนี่ตามนี้เลยนะอ่ะดูกันไว้ว่ามันได้มาจากไหนทุกคนดูจากคะแนนนะ มีพันหกตอนนี้เอ็นมีพันสามทุกคน เดี๋ยวไม่ช้าก็เร็วนี้เดี๋ยวเอ็นจะมาถอนให้ดูเนาะอ่ะอย่างแรกให้เรากดไปที่แบบสำรวจตรงนี้นะ กดเข้าไปเลย ตรงนี้เริ่มได้เลยนะทุกคนกดเริ่มปุ๊บมันก็จะรันให้เราเรื่อยๆเนาะอ่ะถ้าใครไม่อยากกดเริ่มตรงนี้กดมาเลือกแบบถามตรงนี้ได้เลยนะ นี่ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมกดเริ่มได้เลย นี่คะแนนเขาก็จะบอกตรงนี้นะว่าไม่เกินเท่าไหร่เนาะอ่ะก็อย่าลืมมากดยืนยันด้วยนะทุกคนตรงนี้ เพื่อให้ร่วมทำแบบสอบถามทาง เอส เอ็ม เอส ทุกคนเขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้เราเนาะเราก็กดไปได้เลยถ้าใครอยากได้แบบรางวัลเพิ่มหรือว่าอยากได้แบบถามเพิ่มนะอ่ะอันนี้ก็เว็บนี้ทำได้ทั้ง iOS และ Android นะทุกคน หรือไม่ก็ทำในโทรศัพท์ในอะไรได้หมดเลยเห็นไหมตรงนี้ มันมีลิงก์แอปแล้วก็เป็นอ่าลิงก์แบบนี้ทุกคนเป็นเว็บเนาะแล้วก็มีแบบเป็นแอป ถ้าง่ายกว่าก็เป็นแอปดีกว่า มันจะมีการแจ้งเตือนมาเรื่อยๆเนาะอ่ามาดูกันที่รายละเอียดบัญชี ตรงนี้ทุกคน อ่า ให้ทุกคนเอากระเป๋า PayPal ทุกคน ทุกคนมี PayPal กันไหม ถ้ามีก็เอาอีเมล PayPal มาใส่ตรงนี้เพื่อจะถอนเข้ากระเป๋า PayPal ได้ทุกคน นี่คะแนนของคุณก็อยู่ตรงนี้หมดเลย ของรางวัลของคุณ ตอนนี้ก็ อ่า ของรางวัล รางวัลที่มันหมดอายุอ่ะ เขาก็จะหักคืนเรามาสิบเนาะ ก็คือว่าแรกยังไม่ได้ ประมาณนี้เลย นี่ทุกคน สูงสุดของเขานะทุกคน ก็จะประมาณนี้ ถ้ามีเท่าไหร่ก็บวกไปเรื่อยๆเลย นี่ ประมาณนี้แลกได้ประมาณสองร้อยบาทเนาะ ก็ถือว่าเยอะอยู่อ่ะ อันนี้เงิน อันนี้ก็เยอะเหมือนกัน อันนี้สามร้อยบาทนะทุกคน สองหมื่นสี่นะทุกคน อ่ะ โอเค ถ้าใครอยากทำก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ